ตัวครับ
Round two.
ขอบคุณมูลนิธิรวมพลคนสมุยสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุยครับ
ขอขอบคุณบางกอกแอร์เวย์สเอเชียบูติกแอร์ไลน์โปรอินไซต์คอมพานีลิมิเต็ดบานาน่าแฟนซีรีสอร์ทบ้านเฉวงรีสอร์ทแอนด์สปาและก็สนามมวยเพชรบัญชา สนามมวยวิกแอร์อันดับหนึ่งของภาคใต้ค่ะ โค้ชเช
เอาเรามาดูกันต่อนะฮะ นี่ครับจังหวะนี้โอ้โห เจอหมัดขวาเข้าไปครับ เดินเข้าหาครับรุ่งนภาถีบซ้ายหน้ามาก่อนตักศิลา หมัดซ้ายขวาครับ ออกหมัดแม่นนะฮะรุ่งนภา เจาะยางพับในไว้ก่อนนะฮะทางด้านของ ตักศิลาครับซองมาตักศิลารุ่งนภาเข่าซ้ายครับ วงในว่ายังไงให้วงใน หาเหลี่ยมหามุมจังหวะเข่าไปฮะเอาเข่าขึ้นมา เน้นแทงเข่าที่ต้นขานะครับ ออกไม่ชัดไม่ถนัดกรรมการต้องแยกครับ
คู่นี้นี่ น้ำหนักส่วนสูง ขออภัยค่ะ อายุส่วนสูงใกล้เคียงกันรูปร่างใกล้เคียงกันนะคะโค้ชเช เนื้อตัวดูดีทั้งคู่เลย
ก็ต้องมาดูที่เหลี่ยมดูที่เชิงนะฮะจังหวะการออกอาวุธความหนักแรงนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ นี่ในประวัตินี้ทางด้านของรุ่งนภานี่ เป็นมวยเข่านะครับแต่เรายังไม่เห็นการออกอาวุธเข่าแบบเจ๋งๆของเขานะ วงในครับยกขวางไว้ครับตักศิลา รุ่งนภาพยายามจะดันออกมาเอาตักศิลาถีบออกมาครับ กรรมการแยกออกมาก่อนฮะ เดินเข้าหาครับรุ่งนภา
ทางด้านรุ่งนภานี่มาเก็บตัวซ้อมอยู่ที่ค่ายแจ็คกี้มวยไทยนะคะ ในอำเภอเกาะสมุยค่ะโค้ชเช
มาครับ กระชับพื้นที่เข้ามาครับ กระชับนิดชิดมาหน่อยครับออกแข้งซ้ายครับ ด้านของรุ่งนภาซ้ายลำตัว พยายามหาจังหวะหาโอกาสครับเหลี่ยมไม่ได้ก็ไม่ออกครับ ขวาไปลูกนี้เฉียดเฉียดชิวชิวฮะโอ้ยเจอถีบซ้ายครับ ถึงกับเซถลาเลยทีเดียวนะทางด้านของตักศิลา เดินเข้าหาครับรุ่งนภา ซ้ายแล้วตามด้วยหมัดซ้ายครับ จะตีเข่าหรือเปล่าครับเข่าครับเข่าที่ต้นขานะเข่าอีกทีที่ต้นขาครับ ตักศิลาพยายามจะเข่าคืนฮะ
ทางด้านของรุ่งนภานี่มีหมัดที่น่ากลัวนะคะ แต่ว่าทางด้านตักศิลานี่มี ศอกดักศอกน่ากลัวเช่นกันค่ะโค้ชเชมวยเวทใหญ่ๆนี่หลับไม่รู้ตัวนะคะเนี่ย
ใช่ครับเอาขวาไปเอาหลุดฮะตักศิลา เข้าไปมาซ้ายครับโอ้ยเจอศอกเอา จังหวะเมื่อสักครู่นี้
โอ้ จังหวะศอกแล้วเข่าตามน้ำเข้ากระโดงคางเต็มๆเลยค่ะ โอ้เข้าจุดศูนย์รวมประสาทพอดี เลย
Let's see highlight on screen.
โอ้ยนี่จังหวะเข่าตามน้ำ โดนศอกไปก่อนแล้วโอ้ย แต่ไม่ต้องห่วงนะคะเรามีคุณหมอ อยู่ดูแลตลอดค่ะ
Ladies and gentlemen, after your referee stop the fight on round two, we have your winner by way of knockout, blue corner, รุ่งนภา เรียกได้ว่าชนะน็อกไปได้อย่างสวยงามนะฮะกับศอกซ้ายนะครับ กับศอกซ้ายเลยนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้ทางด้านของตักศิลานะครับรอบหน้าว่ากัน